สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางนะคะฮานอยวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ เอฟ ซี ค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมดีก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแต่ละหน่อยแต่ละรอบ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะก็ ให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบ แต่ก่อนที่จะตาม มัดรวมจะตามเลขเด่นประจำวันก็ให้เบิ่งความไหลของตัวเลขก่อนพี่น้องว่า นอยกิจนอยกาเขาไหลเลขอะไรค่อยตามเลขนั้นนะคะทุกคนหรือสังเกตตั้งแต่เช้ามาเลยก็ได้นะคะทุกคน ถ้าใครที่ตามหุ้นเนาะค่ะทุกคนก็ให้สังเกตเลขไหลเอาเด้อพี่น้องถ้าใครไม่เข้าร่วมกลุ่มที่ใจบางนะคะ ก็ให้ทุกคนสังเกตเลขไหลว่าวันนี้เช้ามาไหลอะไรนะคะทุกคนถ้าสายวิ่งสายหลุดไหลตามพี่น้องถ้าอยากเข้ากลุ่มก็ทักถามใจได้นะคะ สำหรับวันที่สี่นะคะทุกท่าน ใจก็มาดูนะคะว่าเข้าหรือหลุดเนาะทุกคนน้อย เฉพาะกิจนะคะใจให้เด่นเจ็ดและหกมาหนึ่ง หก ศูนย์ ห้า เก้านะคะเด่นแยกมาหกมัดรวมมาห้าเลขเด่นประจำวันมาห้ากับศูนย์นะคะ หน่วยกาชาดให้สามและสองมาแปด สอง หก สอง หนึ่งนะคะทุกท่าน มามัดมาสองนะคะเข้าคู่ตัวเจาะ สอง หนึ่ง หนึ่ง สองมาตัวกลับเนาะทุกคนมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดหน่วยพิเศษให้สามและสองมาเก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล มาเบิ้ลด้านหน้าหลุดนะคะ คู่ด้านบนหลุด มัดรวมหลุดนะคะเลขเด่นประจำวันมาเลขศูนย์ค่ะ หน่วยปกตินะคะใจให้ห้าและสี่มาเก้า สี่ สาม เก้า สองเด่นมาสี่คือทุกคนคู่ด้านบนมาสี่ สาม สาม สี่นะคะ มัดรวมมาสามเนาะทุกคนไม่ไม่ใช่คู่ตัวจอเด้อทุกคนคู่ตัวจอห้ากับเดี๋ยวนะคะทุกคนห้ากับสี่โอ้จออยู่พี่น้องสาม สี่ สี่ สามนะคะขอโทษขออภัยตัวกลับเนาะพี่น้อง หน่วย วี ไอ พี ให้หนึ่งและศูนย์มาหก สอง ห้า หนึ่ง แปดมัดรวมมาห้าเด่นแยกมาหนึ่งคู่ด้านบนมาสอง ห้า ห้า สองมาคู่ตัวจอมัดรวม นะคะ หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งอีกคู่นะคะทุกท่านเอาไปต่อพี่น้องลุ้นต่อนะคะทุกท่านค่ะ โอ้อากาศเปลี่ยนมันจะเป็นไข้นะทุกคน พายุเข้าพี่น้องวันที่ห้านะคะ เจก็ผลการออกรางวัลวันที่สี่มา สี่ตัวบน หน่วยปกติศูนย์เก้าสี่สามหน่วยพิเศษสองเก้าเก้าเจ็ดหน่วย วี พี แปดหกสองห้า เก้าบวกสี่บวกสามบวกสองบวกเก้าบวกเก้าบวกเจ็ดบวกแปดบวกหกบวกสองบวกห้าได้หกสิบสี่ นะคะหกสิบสี่ลบหนึ่งเหลือหกสิบสาม บวกหนึ่งได้หกสิบห้าเจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวหกสามหนึ่งถึงหกสามเก้า หกสี่หนึ่งถึงหกสี่เก้า หกห้าหนึ่ง ถึงหกห้าเก้านะคะ สามสี่ห้าตัวท้ายเจจะมาจับหนึ่งถึงเก้าใครอยากได้เลขหลักร้อยคือเลขหกนะคะทุกคนแต่ว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าหรอกทุกคน เมื่อวานนี้มาตัวโต๊ดหน่อย วี ไอ พี นะคะหกสองห้าห้าสองหกเนาะพี่น้อง มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ในคลิปยาวบอกว่าใจมั่วนะคะสามตัวเวลาเข้ามันก็เข้านะคะใจทำเมื่อห้าปีที่แล้วต้องเข้าใจด้วยสูตรก็มีเคลื่อนนะคะ <laughs> ถ้าเข้ามาดูคลิปเนาะถ้าเข้าย้อนดูคลิปฮานอยนะคะใจก็จะพูดให้ฟัง ช่วงเข้าก็เข้าดีเหมือนกันสามตัวช่วงหลุดก็หลุดเข้าป่านะคะก็เหมือนสองตัวแหละทุกคน ทุกคนค่ะสามสี่ห้าตัวท้ายใจจะมาจับหนึ่งถึงเก้า สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้า เก้านะคะ สามสี่ห้าค่ะทุกคนสามหนึ่งถึงสามเก้าใจมักสามสอง สามสี่ สามเจ็ดสามเก้า สี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สี่เจ็ดนะคะห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะทุกคนห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะทีนี้มาดูตัวเด่นค่ะค่อยดูตัวเจาะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวัน คู่ตัวเจาะก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกวันไม่ใช่ว่าจะหลุดทุกวันพี่น้องบางมือก็เข้าบางมือก็หลุด นะคะเมื่อวานนี้คู่ตัวเจาะมาสองคู่ก็คือสองหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่สี่สามเนาะค่ะทุกคน หน่วยเฉพาะกิจนะคะเด่นอยู่ที่หกและห้า หน่วยกาชาดสามและสอง พิเศษสี่และสาม ปกติห้าและสี่ วี ไอ พี สองและหนึ่งนะคะมาดูตัวเจาะกันค่ะเฉพาะกิจหกและห้าตัวเจาะ สามห้าสี่ห้าห้าสามหกสี่หกห้าหกนะคะกาชาดสามและสอง สามสองสี่สองห้าสอง สามสามสี่สามห้าสาม พิเศษสี่และสาม สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม สาม สี่ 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 ห้า สี่ ปกติห้าและสี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า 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 วี ไอ พี สองและหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง ห้า สองนะคะ วันนี้สำหรับใครชอบเลขศูนย์ประจำวันศุกร์นะคะทุกคนจดไว้นะบางวันใจก็ลืมบอกบางวันใจก็ไม่ลืมนะคะก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์สามารถใช้ได้ทั้งวันศุกร์นะคะทีนี้เลขมัดรวมวันนี้อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขห้านะคะทุกคนชนเลขห้าอยู่พี่น้องเลขเจ็ดไม่ชนมีอะไรบ้าง มีสาม ห้า สี่ ห้า ห้า สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ดนะคะทีนี้ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวใจเขียนเลขเด่นประจำวันก่อนเดี๋ยวใจจะพา ดูนะคะ เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะให้ทุกคนจับเด่นแยกกับมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันแต่ว่า ก่อนที่จะทำนอยกิจกับนอยกา สังเกตก่อนทุกคนไม่ตามอยู่แล้วนอยกิจกับนอยกาบางคนก็ตามนอยกานะคะ ตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจหกและห้ามัดรวมเจ็ดและห้าแต่ว่าเจจะทำให้ดูแค่เด่นแยกกับมัดรวมนะคะถ้าชอบเด่นแยกกับเด่นประจำวันทุกคนทำเองนะคะเจจะทำให้ดูแค่นอยเดียวหก ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด หกนะคะห้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า ห้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะ ใจจะพา เอฟ ซี มาสังเกตฮานอยนะคะใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านมีสติในการรับชมและรับฟังหลังจากต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่ก่อนนะทุกคน เสียงวันนี้ก็จะ เป็นบอดีปันไดเนาะพี่น้องปกติก็เสียงไม่ดีอยู่แล้ววันนี้ สงสัยเป็นหวัดนะคะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงฝนไม่ตก ฝนไม่ตกเป็นสองสามเดือนแล้วพี่น้องพอมาพายุเข่ามาเลยนะคะทุกคนก็เลยเป็น เหมือนจะเป็นไข้นะคะทุกท่านทีนี้นะคะเรามาดูกันค่ะทุกคนมาสังเกตฮานอยกับใจนะคะ <coughs> นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดคือนอยวัดดวงนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี จะตามเด่นแยก จะตามมัดรวมจะตามเลขเด่นประจำวันหรือคู่ตัวจอด้านบนคือนอยวัดดวงล้วนๆแต่ถ้าสายวิ่งสายรูดหรือสายเจาะนะคะ ถ้าเด่นแยกไหลคู่ไหลทุกคนไหลต่อได้เรื่อยๆถึงนอย วี ไอ พี นะคะไหลมาเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยพี่น้องแต่ว่าถ้าเด่นแยกสามนอยนี้หลุดหมดนะคะทุกคนมาสังเกตนะคะเจ็ดกับห้ากับหกกับหนึ่งไหลหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้นแต่ว่าถ้าสามน้อยนี้ก็หลุดหมดนะคะใจไม่อยากให้ทุกคนตามห้ากับสี่กับสองกับหนึ่ง แล้วก็เจ็ดกับห้า หกกับหนึ่งนะคะให้ทุกคนสังเกตตัวเลขพี่น้อง เลขได้ไหลพี่น้องก็ไหลเลขนั่นแหละค่ะสมมุติว่านอยกิจนอยกามาไหลเลขเก้าหรือไหลเลขแปดทุกคนไหลต่อเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนให้พี่น้องสังเกตเอาเด้อพี่น้องปัจจัยเป็นของพี่น้องเองใจเป็นแค่แอดมินมีหน้าที่วางแนวทางและวิเคราะห์แนวทางให้ท่านได้รับชมเท่านั้น ใจก็เล่นไม่เป็นหรอกทุกคนใจเล่นไม่เป็นบอกตรงๆว่าใจไม่เคยซื้อนะคะ แต่ว่า ใจสามารถวิเคราะห์แนวทางออกมาให้ท่านได้รับชมได้ บางวันก็จะถูกใจ บางวันก็ไม่ถูกใจต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้นะคะ ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ